สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการทำคลิปช่องใหม่นะคะเมื่อวานน้องเปิดช่องชื่อช่องตั้งใจทำ Channel นะคะ แต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนเป็นคนไทยในสกอตแลนด์เล่าสู่กันฟังแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยติดตามให้น้องด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ก็ช่วงเปิดช่องใหม่นี้ก็ยังไม่มีคนรู้จักนะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็ถ้ามีคนติดตามเยอะน้องก็พยายามจะทำอะไรเกี่ยวกับคลิปที่มีประโยชน์หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเรานะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยโปรดติดตามน้อง แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ